ตอนนี้นะครับ หล่นนะครับ <laughs> โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะไปขายกระดาษลังนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะถ่ายการไปขายกระดาษลังด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังลำเลียงกระดาษลังขึ้นรถนะครับ <laughs> ก็นี่นะครับก็ กระดาษลังที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ กระดาษลังเยอะมากจากห้องนี้นะครับ เป็นห้อง ห้องนี้อนาคต ยังไม่บอกนะครับว่ามันจะเป็นอะไรอันนี้กำลังขนของขึ้นรถนะครับ นี่ <laughs> อันนี้ก็คนนี้ คนนี้ก็สงสัยน่าจะอาการหนักนะครับ
มึงไปเล่นตรงนู้นเลยไป มึงไปเล่นหลังบ้านเลยไป
<laughs>
มึงไปเล่นหลังบ้านเลยไป ได้ได้ได้
ผมว่าคนนี้น่าจะอาการหนักอยู่นะครับ
ขึ้นหลังคาเลย
ขึ้นหลังคาแล้วครับอาการหนักมาก
มัดเกียร์ก็ได้มัดเกียร์
เออ <laughs>
อนาถช่างอาลี
ช่างอาลี ตอนนี้ก็ สถานการณ์ยุ่งกันมากเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะใช้อะไรนะ เขาเรียกอะไรล่ะ
เขาเรียกดัมเบลดัมเบล
ดัมเบล
ดัมเบล
กำลังใช้ดัมเบล เพื่อ <laughs> ตอนนี้ก็ใช้ อุปกรณ์นะครับ เพื่อ ยึดบนหลังคา นี่ ใส่เข้าไปทางนั้น อ่าฮะ แบบนี้แล้วก็ดึงปึ๊บ มันก็จะดึงด้านบนนะครับ ซื้อซื้อมาแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับอันนี้
โอเคไหมพี่โอเค
แข็งมากเลยนะ นี่แหละ ตึงมากเลย เยอะมากอันนี้ก็หมดไปแล้วครับ อันนี้ก็สำหรับทิ้งเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเปื่อย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บนรถนะครับไป รถถ้าคนผ่านมาเห็นก็ว่า คนบ้า อะไรมันจะทำแบบนั้น คนบ้าจะชัดเลยนะครับทำแบบนี้ ไป โอ้ เก็บของขายนะครับเนี่ยหล่นหรือไม่หล่นก็ลุ้นอยู่นะครับโอ้โห แต่ว่าเชือกทุกเส้นตึงอยู่นะครับ ตึงไหม ตึงมาก อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราลุ้นด้วยนะครับว่า จะได้กี่บาท ไฟแดงนะครับเนี่ยติดไฟแดง ไฟแดงอยู่นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าร้านขายของเก่านะครับแล้วก็เราจะลุ้นด้วยว่าเราจะได้เงินกี่บาทไป ตอนนี้นะครับ หล่นนะครับ <laughs> โอ้โห หล่นกลางถนนเลยนะครับ <laughs> นู่นรถจอดอยู่นู่น <laughs> มันมันหล่นลงไหน
บาหัวอยู่บาหัวอยู่
<laughs> หล่น
ฟังก่อนฟังก่อน
อ๋อนี่นี่นี่
เดี๋ยวกันนั้นวิ่งเนี่ยส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 นี่นี่ดูเร็วเร็ว
หล่นตรงนี้
เอาหัว
แต่ว่าหล่นก็ไอ้นู่นเลยนะ โอ้
ดึงมาดึงมา
เอออย่างพวกมึงก็แรงนั่น ดีมันต้องคิดดี
อ่า
เก็บเก็บมาดูเก็บมาดู
อันนี้ก็ เหตุการณ์ หลังจากปิดคลิปไปหลังจากไม่ปิดคลิปดิ
นั่นก็ได้เอา
เหตุการณ์หลังจาก
อะไรข้อเลยเหรอเอาข้อเลยเอา
บอก
นี่เดี๋ยวว่างนี่เนาะ
เมื่อกี้ ก็
เมื่อกี้หล่นกลางถนนนะครับดีที่รถมาตานะครับดีรถไม่มานะไม่มาไม่มาไปขึ้นนอนเลย
เออไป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 ขึ้นต่อเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายของเก่านะครับไปตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่ เราจะมาขายของเก่ากันนะครับ ตรงนี้เลย อยู่นี่ นะครับ เอช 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 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวแกก่อนแกก่อนแกก่อนบอกแกก่อน
เอากี่กิโล ต้องแก้เลยที่แบบมันแก้อยู่
เลยนะครับผมดึงตรงนี้นะครับจับมันเลยก็กดลงนะ
จับปุ๊บกดลง
แบ็คแล้วก็แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ
นี่นะครับ สมารอแดงของเรานะครับ
ขนาดนี้ใช้ได้
นี่
เออ แบบสีมันเกือบสีราคาเดียวกันไหมไอ้โน้ต
ไอ้นกเป็นดานที่
ครับนั้นผมแยกไว้สองสามหมัดนั่นแต่เป็นเกือบ
คนละราคากัน
ครับแต่ว่าเกือบสีอะเนาะ
นี่ก็อย่างนี้อ่ะอ่านี่ไหนได้กัน
อืมนี่นี่นี่
เออแยกแยกไปเลย
เดี๋ยวผมจะ
ของกินให้รวมๆไปเราวันหยุดเราก็มาขายของเก่านะฮะดูว่าได้กี่กิโลครับทั้งหมดนะครับ
นี่วันหยุดเราก็มาขายของเก่านะครับมาดูกันนะครับว่าได้กี่กิโลนะครับ
พร้อมผมพัสดุด้วย ทองแดงหน่อยนะพี่ทองแดง
ต้องรอย
ทองแดงกำมาเดี๋ยวขวดขวดละขวดขวดโซดา แต่ต้องหลบข้ามหลบเลย
ยี่สิบกิโล
อันนั้นสิ ตาบนนู่นสีกันละพี่ตาบน
เก้ากิโล เอ้ย สิบอะไรวะ ประมาณสักสิบห้ากิโลอะ
นู่นบนหลังคาแล้วแม่งขึ้นหลังคาแล้วแม่งขึ้นหลังคาแล้ว
นู่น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 ขึ้นหลังคาแล้ว
โอเคอันนั้นอันนั้นเกือบเกือบสีบนนะ
อืมเกือบสี่นะประมาณนี้
ระวังหล่นใส่หัวเขานะครับ <laughs> เล่นกลางหนุนด้วยอะไรเนี่ย
อ๋อตังนู่นเลยป่ะไม่เป็นไร
<laughs> ไอ้เบอร์ตั้งลาลานเนี่ยเล่นกลางหนุนเนี่ยถูกไปเลยเนี่ย น่ารักโอกาพอดี
นี่ อ๋อนี่กัน ขาข้างเราเป็นไรอะ
ไหนลูก
ขาข้าง
แต่ทางไหนมาเป็นเป็นโกดังนี่หรอกเป็นโกดังไว้ไว้ของเก่านะไม่ธรรมดาเลย
อันนี้กี่กิโล
กระดาษล่าง
ด้านล่าง
มาดูกัน
เกือบ
กี่กิโลนะ
โอ้ระวังระวังระวัง ต้องให้ให้ให้เข้ากลางเลยอ่าพอดันเลยอ๋อมาแล้วเลย ได้อยู่นะครับวันนี้
กี่กิโลนะอันนี้ประมาณสิบกิโลเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอีกสองรอบนะครับเรามีหลายอย่างให้ขายมากเลยนะครับทั้งขวดโซดาทั้งลวดทองแดงนะครับ
กลับไปดูที่เหลือก่อนฮะ
มีหมด
อ่า
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านเอาขวดโซดากับ
ให้มันไปได้ทางไหน
ไปต่างไว้เรา
ลวดทองแดงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับไป